ว้าว ดูสิครับของเล่นเต็มไปหมดเลย และเราจะมาเปิดกล่องเจ้าเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่ครับ เอาออกมาเลยแน่น ใส่ ใบพัดเข้าไปนะครับ ด้านบนแบบนี้ กดสวิตช์ครับ โอ้ อย่างเฟี้ยวเฮลิคอปเตอร์ทหาร นี่ ครับ ติดครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ go นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวสุดพิเศษ นี่นะครับ สวัสดีค่ะ เราชื่อแคแบร์ค่ะ
เราชื่อแคแบร์ค่ะ
เราเป็นแคแบร์สีชมพู
เป็นแคแบร์สีชมพู
ว้าว นี่เดี๋ยวดูนะครับ เจ้าแคแบร์จะเต้น ว้าว เป็นไงล่ะครับ เอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน ระบบชนถอย นี่มีดนตรีแดนซ์ด้วยครับ โอเค